สวัสดีค่ะ ท่านศึกษานิเทศก์ ท่านคณะกรรมการประเมินผลการศึกษา และท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงพัทขจีสนิทเธอ ศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บ้านเรียนสนิทเธอ สังกัดสพปกทม ค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอวิดีทัศน์ สรุปร่องรอยการเรียนรู้ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 เพื่อประกอบการประเมินผลการศึกษาทางออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวของบ้านเรียนสนิทเธอ เป็นการจัดการศึกษาแบบ 5 กลุ่มประสบการณ์ คือ 1. กลุ่มประสบการณ์การเรียนรู้ศาสตร์จากสังคม ผู้คนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. สิ่งประดิษฐ์และการทดลอง 3. ดนตรีและกีฬา 4. ศิลปะ และ 5. การเรียนรู้ตามวิถีชีวิต โดยใน 5 กลุ่มประสบการณ์ เรียนรู้ครอบคลุมทั้งวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ สังคม ศาสนา หน้าที่พลเมือง คอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยี แต่เป็นการเรียนรู้แบบบูรณาการเข้ากับกลุ่มประสบการณ์ ตามวิถีชีวิต โดยเน้นการนำไปใช้ได้จริงในการดำเนินชีวิตค่ะ ในกลุ่มประสบการณ์การเรียนรู้ศาสตร์จากสังคม ผู้คนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในปีการศึกษานี้มีเนื้อหาและร่องรอยการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ดิฉันได้เข้าใจเรื่องระบบนิเวศ พืชสัตว์ และห่วงโซ่อาหาร จากการไปศึกษาณอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ทั้งในสวนพิพิธภัณฑ์ การศึกษาตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ และการส่องสัตว์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในเวลากลางคืน ต้องขอบพระคุณเจ้าหน้าที่อุทยานที่กรุณาให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องระบบนิเวศกับสิ่งแวดล้อมค่ะ หน่วยการเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตกับกระบวนการดำรงชีวิต ดิฉันได้เข้าใจกระบวนการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตจากการศึกษาด้วยตนเองจากหนังสือ หุ่นจำลอง สื่อออนไลน์ และการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว และเรียนเรื่องกระบวนการการดำรงชีวิตของมนุษย์ รวมถึงกายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยา จากการสมัครเข้าศึกษาแพทย์แผนไทย แบบแผนก โดยเรียน 4 สาขาคือ เวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย นวดไทย และผดุงครรภ์ อีกทั้งยังมีโอกาสได้เรียนรู้ในสหคลินิกอีกด้วยค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องโลก ดาราศาสตร์และอวกาศ ดิฉันศึกษาจากหนังสือหลายเล่ม สื่อวิดีทัศน์ และการสังเกตปรากฏการณ์ดาราศาสตร์บนฟากฟ้า ที่บ้านไร่ของครอบครัวในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ดิฉันได้สังเกตการปรากฏการณ์ฝนดาวตก ซึ่งเกิดจากเศษชิ้นส่วนในอวกาศที่พุ่งเข้าบรรยากาศโลกด้วยอัตราเร็วสูง จากการที่โลกโคจรเคลื่อนที่ฝ่าเข้าไปในธารอุกกาบาต สะเก็ดดาวเหล่านี้เป็นเศษขยะที่เกิดจากดาวหางที่เคยโคจรผ่านเข้ามา ฝุ่นเหล่านี้ยังคงอยู่ตามเส้นทางโคจรของดาวหางเดิม แม้ว่าดาวหางจะผ่านไปแล้วก็ตาม นอกจากนี้ดิฉันยังได้สังเกตการณ์ปรากฏการณ์ดาวพฤหัสเคียงดาวเสาร์ใกล้ที่สุดในรอบ 397 ปี หรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์ The Great Conjunction 2020 เป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากค่ะ และที่ประทับใจมากคือ Super Full Moon ที่บ้านไร่ของเรา ดวงจันทร์กลมโตและใหญ่มากค่ะ และเราใช้กล้องดูดาวในการศึกษาปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เพิ่มเติมด้วยค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องกระบวนการการเปลี่ยนแปลงของโลก ดิฉันศึกษาเรียนรู้จากการทัศนศึกษาม.หินขาวอุทยานแห่งชาติภูแลนคา จังหวัดชัยภูมิ ได้เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของโลกเรื่องราวธรณีแปรสัณฐานได้อย่างดีเลยค่ะ หน่วยการแต่งหนังสือจากหลักภาษา เราเรียนหลักภาษาไทย และนำมาบูรณาการในการแต่งเรื่อง จนเกิดเป็นเรื่องยาวขนาดประมาณ 100 หน้า และดิฉันมีความตั้งใจที่จะนำไปตีพิมพ์ในเร็วๆนี้หลังจากที่แก้ไขปรับปรุงต้นฉบับจนเสร็จสมบูรณ์ค่ะ และนอกจากนี้ดิฉันยังนำความรู้ภาษาไทยไปตั้งชื่อจริงให้กับกระต่ายทั้งหมด 19 ตัวของดิฉัน ให้มีชื่อที่ไพเราะและคล้องจองกันดังนี้ค่ะ เพ็ญพิสมัย ดวงใจบุษบา นภาพริ้งพราว แก้วสกาวเดือน เหมือนนิรมิต วิจิตรยอดชาย พระนายพยัพเมฆา นินวารารัติการ กังสดาลทิพมณี รุ้งระวีเฉิดฉาย ประกายรัศมี แก้ววดีดุจดาว พริ้มพราวหยาดพิรุณ เอกอรุณทิพากร อินทุอรวารี เด่นดีนิลการ ทิวาการอัสดง อรอนงนิลมณี ปัทวีเมธา อย่างเจ้าตัวนี้เป็นตัวโปรดของดิฉันเลยค่ะ ชื่อพระนายพยัพเมฆาค่ะ หน่วยการเรียนรู้กฎหมาย ประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญ และระบอบรัฐสภา ดิฉันเรียนรู้จากข่าว หนังสือ สื่อออนไลน์ และทำใบงานแบบฝึกหัดด้วยค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และปกครองในระบอบรัฐสภา เราเลือกผู้แทนเข้าไปดำรงตำแหน่งในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเป็นตัวแทนของเราในการขับเคลื่อนประเทศ ภายใต้ระบอบรัฐธรรมนูญค่ะ หน่วยการเรียนรู้วิชาภาษาฝรั่งเศส ดิฉันเรียนรู้จากหนังสือและการเรียนออนไลน์ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ Bonjour, je m'appelle Patricia Sanitther. Je suis thaïlandaise. J'ai 12 ans. Il y a 5 personnes dans ma famille. Mon père est gentil et généreux. Ma mère est gentille et douce. J'aime le français et l'anglais. หน่วยการเรียนรู้เรื่องรูปทรงเรขาคณิตสามมิติและปริมาตรของสี่เหลี่ยมมุมฉาก ด้วยธุรกิจของครอบครัวที่มีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิด ดิฉันจึงได้เรียนรู้เรื่องรูปทรงเรขาคณิต จากการออกแบบและผลิตแพ็กเกจสำหรับสินค้าของธุรกิจของครอบครัว ต้องคำนวณปริมาตรของรูปทรงที่จะออกแบบเป็นแพ็กเกจให้พอดีกับสินค้า เพื่อที่จะสั่งผลิตหรือเลือกซื้อแพ็กเกจสำเร็จรูปต่อไปค่ะ ในกลุ่มประสบการณ์สิ่งประดิษฐ์และการทดลอง หน่วยการเรียนรู้สารและสมบัติของสาร ดิฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับสารเนื้อเดียว สารเนื้อผสม สารแขวนลอย สารละลาย และเรื่องสมบัติของสาร หรือลักษณะเฉพาะตัวที่สามารถบ่งบอกว่าสารชนิดนั้นคืออะไร เช่น สี กลิ่น รส สถานะ และเนื้อสาร และดิฉันได้ทดลองสกัดสารสกัดจากดอกกุหลาบอังกฤษ ผิวมะกรูด ใบเนียม และดอกพุด โดยใช้สารละลายเอทิลแอลกอฮอล์ในการแยกสารสกัด เพื่อนำมาทำเป็นส่วนผสมของน้ำปรุงแบบไทยโบราณค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องแรงและการเคลื่อนที่ ซึ่งหมายถึงวัตถุสองชิ้นมีปฏิกิริยาต่อกัน ส่งผลให้เกิดแรงและการเคลื่อนที่ ดิฉันได้ศึกษาจากหนังสือสื่อออนไลน์ และนำมาประยุกต์ใช้กับการเรียนนวดแผนไทย โดยอิงหลักการ action เท่ากับ reaction การที่เราออกแรงนวดคนไข้เราจะได้รับแรงต้านกลับในระดับที่เท่ากัน จึงทำให้หมอนวดหลายท่านที่นวดคนไข้ได้รับบาดเจ็บเองด้วย เราจึงนำหลักการของเรื่องแรงและการเคลื่อนที่มาใช้กับการกายภาพคนไข้ เพื่อผ่อนแรงของผู้นวดได้ด้วยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ช่างคิดประดิษฐ์สิ่งของ ดิฉันได้ประดิษฐ์กระทงใบตองโดยใช้วัสดุธรรมชาติทั้งหมด แม้กระทั่งไม้กลัดก็เหลาเองจากไม้ไผ่ เพื่อลดการใช้หมุดเหล็กช่วยสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเรียนรู้การใช้จักรเย็บเป็นตาข่ายขนาดใหญ่สำหรับตากข้าวที่ปลูกในนาของเรา การตัดเย็บเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งเย็บตุ๊กตาให้น้องๆเล่นค่ะ หน่วยการเรียนรู้การสร้างงานด้วยเทคโนโลยี ดิฉันเรียนการตัดต่อวิดีโอ โปรแกรมกราฟิก แอนิเมชันง่ายๆ และการตลาดออนไลน์ นำมาใช้กับการนำเสนอผลงานและธุรกิจทดลองของตนเองค่ะ อย่างเช่นวิดีโอที่ท่านรับชมอยู่ตอนนี้ ดิฉันก็ทำเองทั้งหมดด้วยตนเองค่ะ และสามารถติดตามชมผลงานได้ทาง Channel บ้านเรียนสนิทเธอค่ะ กลุ่มประสบการณ์ดนตรีและกีฬา ดิฉันชอบการเล่นเปียโนมากค่ะ และได้เรียนเปียโนทางออนไลน์ โดยได้รับความกรุณาจากอาจารย์วาทิตนุ่มตี เป็นอาจารย์สอนดนตรีที่เก่งมาก ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณตา ได้กรุณาสอนให้ผ่านทางออนไลน์ค่ะ ด้านนาฏศิลป์ คุณแม่เป็นผู้สอนนาฏศิลป์ไทยให้ค่ะ ในปีนี้เราเลือกนาฏลีลาธิดาฟ้าหยาด ซึ่งเป็นนาฏศิลป์ที่แสดงถึงตำนานพระนางฟ้าหยาด ธิดาแห่งเมืองฟ้าแดดสงยาง ที่เจริญรุ่งเรืองในอดีต ที่ทรงมีพระสิริโฉมงดงามมากค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด เราจึงไม่สามารถแสดงบนเวทีได้เหมือนปีก่อนๆ จึงเผยแพร่ผลงานทางออนไลน์ค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิด เราจึงเลือกการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งขี่จักรยานรอบๆไร่ และเน้นการออกกำลังกายในยิมของครอบครัวเป็นหลักค่ะ โดยออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3 วัน วันละ 30 ถึง 1 ชั่วโมงค่ะ กลุ่มประสบการณ์ศิลปะ ดิฉันเรียนศิลปะกับคุณแม่ทั้งทฤษฎีสี องค์ประกอบศิลป์ Drawing and Painting โดยเรามักจะไปวาดรูปตามสถานที่ต่างๆกันเสมอๆค่ะ ในปีนี้เรานำทฤษฎีทางศิลปะมาประยุกต์เป็นศิลปะประยุกต์หลายประเภท โดยบูรณาการทฤษฎีทางศิลปะเข้าด้วยกัน เช่น การเรียนแต่งหน้า การถ่ายภาพ การออกแบบเสื้อผ้าในแบรนด์ Indigo G ของดิฉัน ซึ่งถือเป็นธุรกิจทดลองด้วยค่ะ เรื่องทิศและแผนผัง เรียนรู้เรื่องเข็มทิศจากคุณพ่อ เรามีเข็มทิศแทบจะทุกประเภทเลยค่ะ ทั้งเข็มทิศธรรมดา เข็มทิศทหาร และเข็มทิศเดินเรือ ซึ่งมีค่าความแม่นยำและความละเอียดสูงมากค่ะ ในด้านศาสนา ครอบครัวเราเป็นพุทธศาสนิกชน เราไปตักบาตรตามโอกาสที่เอื้ออำนวย ปีนี้อาจไม่สะดวกบ่อยนัก เนื่องจากเรื่องโควิด แต่ในปีที่ผ่านมาเราก็ได้จัดเลี้ยงพระที่บ้านหนึ่งครั้ง ทำให้ได้ฝึกฝนเรื่องศาสนพิธี นอกจากนี้คุณแม่ก็ยังเน้นให้สวดมนต์และนั่งสมาธิเสมอด้วยค่ะ ดิฉันชอบศึกษาเรื่องราวพุทธประวัติ ซึ่งที่ห้องสมุดที่บ้านก็มีหนังสือเกี่ยวกับพุทธประวัติที่สนุกๆมากมายเลยค่ะ และเราก็ได้นำพุทธประวัติมาแต่งเป็นกลอน ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ การประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ ใต้ศาลาเพ็ญเดือนหกในกลางสวน มีดอกบัวรองบาทพระเนื้อนวล สุขอบอวลในปราสาทสามฤดู 16 ปีรักพิมพางามผ่องผุด ราหุลบุตรห่วงรักแห่งทั้งคู่ 29 ออกผนวชใจใคร่รู้ เพราะได้ดูเทวทูตทั้งสี่ตน ก่อนอรุณรุ่งสว่างกลางเวหาสน์ พระองค์อาจทรงอาชากัณฐกะ มีผู้ติดตามนามฉันนะ ทรงตัดพระโมลีสีเศียรงาม ณ ริมฝั่งอโนมานที ในชีวีดวงจิตคิดไตร่ถาม อยากตรัสรู้ลดละกิเลสกาม พยายามเพียรรู้อยู่6 ปี ถึงวันเพ็ญวิสาขะกลางเดือนหก อายุศก45มิเหหัน ด้วยปัญญาพระพุทธองค์ตรัสรู้พลัน ทุกสิ่งนั้นสุขสว่างกระจ่างใจ ใต้ร่มไม้ใบปรกต้นโพใหญ่ ทั้งพงไพรมลังมะเลืองกระจ่างสี เทวดาสรรพสัตว์ต่างยินดี พระเมตตานี้แผ่ไปทั่วเขตคาม 80 พรรษาทรงลาลับ เสด็จดับปรินิพพานดับขันธ์สูญ ทั่วโลกาเทวดาพรหมต่างอาดูร โศกสันสูญเพราะเทิดทูนศาสดา หน่วยการเรียนรู้รักษาก่อนเจ็บป่วย อันนี้เราเรียนกันจริงจังมากค่ะ เนื่องจากดิฉันอยากเรียนแพทย์ในอนาคต คุณแม่จึงให้ไปลองฝึกงานในสหคลินิก ซึ่งสนุกมาก ก็เลยสมัครเรียนแพทย์แผนไทยไปด้วยเลยค่ะ เรียนครบทั้งเวชกรรม เภสัชกรรม นวดไทย และผดุงครรภ์ โดยเป็นหลักสูตร 3 ปี ปกติรับสมัครที่อายุ 18 ปี แต่ท่านอาจารย์ก็กรุณารับเป็นกรณีพิเศษ เพราะเห็นว่ามีความตั้งใจค่ะ ซึ่งการเรียนแพทย์แผนไทยนี้เมื่อครบอายุ 18 ก็สามารถที่จะขอสอบใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยได้ค่ะ
ดิฉันช่วยคุณแม่ทำอาหารทุกวันค่ะ และได้หัดทำเมนูแปลก ๆ ใหม่ ๆ เสมอ แต่ชอบเมนูไทยโบราณเป็นพิเศษค่ะ และในปีการศึกษานี้ก็ได้รับเกียรติจากสโมสรโรตารี่กรุงเทพเบญจสิริ ให้บรรยายสอนการทำเมนูยำส้มฉุน อาหารไทยโบราณที่หารับประทานยาก ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ในสโมสรโรตารี่กรุงเทพเบญจสิริทุกท่านที่ให้โอกาสและความไว้วางใจค่ะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ เป็นอีกหนึ่งหน่วยความรู้ที่สนุกมากค่ะ เราปลูกพืชผักหลายอย่าง เช่น พริก โหระพา จิงจูฉ่าย ผักกาด ขึ้นฉ่าย ข้าวโพดหวาน เลมอน มะนาว พุทรา ส้ม ขนุน และผลไม้อื่นๆ อีกมากมายค่ะ รวมถึงพืชสมุนไพร เช่น พลูคาว ชะพลู ดีปลี โรสแมรี่ ลาเวนเดอร์ ฟ้าทะลายโจร สมอไทย สมอพิเภก และอีกมากมาย และเราก็ทำนาด้วยนะคะ ปลูกข้าวหอมมะลิ 105 และข้าวกข43 ค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ดิฉันเรียนภาษาอังกฤษทางออนไลน์กับอาจารย์เจ้าของภาษา และสามารถฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ค่ะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ I have been researching on the internet found that currently, the region of Southeast Asia, 10 countries including Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam, and Myanmar. Efforts towards the establishment of an ASEAN Economic Community by the measure is to create a good relationship between the countries, members and dialogue partners, including trade, economic, social, and tourism. But they didn't know the information and communication between them is good enough. It sometimes leads to dispute.
กิจกรรมแนะแนวการศึกษา คุณแม่ให้ไปฝึกฝนกับสหคลินิก เพื่อค้นหาตนเองว่ามีความสนใจในอาชีพแพทย์จริงหรือไม่ ซึ่งจากการลงคลินิกก็พบว่าสนุกมากค่ะ และภูมิใจที่ได้รักษาผู้เจ็บป่วยให้มีอาการดีขึ้นค่ะ กิจกรรมที่เทียบเกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสือ คือกิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติและการแคมปิ้ง ซึ่งนอกจากการเรียนรู้การเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ แล้ว ยังสร้างแนวคิดในการอนุรักษ์อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ดิฉันยังทำรายการช่อง YouTube เพื่อให้ความรู้ในด้านต่างๆ ทาง Channel บ้านเรียนสนิทเธอ และสานต่อโครงการใส่หน้ากากเข้าหากัน ที่ทำไว้ตั้งแต่ 2 ปีก่อน เพื่อรณรงค์การใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเดินหายใจรวมทั้งโควิด-19 ด้วยค่ะ และนี่คือสรุปร่องรอยการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของบ้านเรียนสนิทเธอ ประจำปีการศึกษา 2563 ขอบพระคุณท่านศึกษานิเทศ คณะกรรมการประเมินผลการศึกษา และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ